นี่ค่ะเพื่อน อาหารแลงยายสุนันท์จ้ะ ส้มตำใส่บักกอกเบิ่งจ้ะ บักกอกบักนาวแม่จ้ะ อยู่เฮือนแม่ เพื่อนๆ ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ บักกอกพุ่นค่ะ ใส่บักกอกพร้อม โอ้ย น้ำลายไหล เพิ่นจับโทรศัพท์ หางานส่งเจ้านายจ้ะ มาเพื่อนๆ ข้าวแลงยายสุนันท์จ้ะ นี่ ผักสด แล้วก็ปิ้งปลานิล ปลานิลอยู่สาจ้ะ ฮ้อนๆ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาไหล น้องเขาเอามาให้จ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ มา เรามากินข้าวแลงกัน สุดยอดเลยกับข้าววันนี้ สุดยอด สุดยอด